สวัสดีครับชมบรรยากาศ ทุ่งนาครับ กำลัง ไถดำ กำลังจะไถ ทำนานะครับ ทำ นาข้าว นะครับ ครับแต่บรรยากาศ หลังจาก ปล่อยน้ำ เข้าแล้วก็ จะมีนกนะครับ เขาเรียกนกกระยางขาวนะครับ มาคอยกิน ปลากินอะไรนะครับเยอะแยะเลยครับ มาคอยกินปลากินอะไรเยอะแยะเลยนกกระยางขาวครับ เวลาปล่อยน้ำหรือไถนาเนี่ยจะมีนก มาคอยกินปลานะครับ มากินปลา ทำข้าวนาปังนะครับ ปล่อยน้ำจะไถ ทำข้าวนาปังต่อนะครับ ทำข้าวนาปัง สามเดือนนะครับ ครับนกกระยางขาว มาเต็มนะครับ คอยกินอาหารกินปลานะครับ นี่ไถนาปล่อยน้ำไถนา จะทำข้าวนาปลังนะครับ อีกสามเดือน ปล่อยน้ำครับจะไถนา นกนกนกกระยางขาว มาคอยกินปลา เยอะแยะไปหมดเลยครับ เป็นบรรยากาศตอนยามเช้านะครับ เป็นบรรยากาศยามเช้าอากาศดีมากครับ